ตำบลหาดขาม อำเภอกุยบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์เป็นตำบลที่มีขนาดใหญ่ มี หมู่บ้านทั้งสิ้น สิบเอ็ด หมู่บ้าน มีประชากรที่อาศัยจริง จากการจัดเก็บข้อมูลจปฐปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีทั้งหมด สองพันเจ็ดร้อย เจ็ดสิบหก ครัวเรือน มีผู้นำทุกภาคส่วน ที่มีศักยภาพสามารถขับเคลื่อนชุมชนเป็นคลังอาหารของประชาชน มีกองทุนชุมชนที่เข้มแข็งทุกหมู่บ้าน สร้างกองทุนกลางเพื่อพัฒนาหมู่บ้านได้โดยไม่ต้องพึ่งพางบประมาณจากที่อื่นในการพัฒนาหมู่บ้าน มีการจัดทำแผนพัฒนาตำบล ซึ่งครอบคลุมทุกด้าน ประชาชน ของพื้นที่ตำบลหาดขาม ได้รับโอกาสอย่างเท่าเทียม มีอาชีพที่มั่นคง ทุกครัวเรือน ครัวเรือนยากจน ได้รับการช่วยเหลืออย่างรวดเร็วโดยไม่ต้องรองบประมาณของทางราชการ มีการแก้ไขปัญหายาเสพติดได้อย่างเข้มแข็ง มีเครือข่าย มีการพัฒนากิจกรรมของเครือข่ายที่เข้มแข็ง ตำบลหาดขาม สามารถที่จะเผชิญกับวิกฤตติดต่อกันได้ถึง เก้าสิบ วันโดยโดยไม่สร้างผลกระทบต่อพี่น้องประชาชนในพื้นที่ เป็นตำบลที่เข้มแข็งพึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงที่สามารถนำไปเป็นต้นแบบของการพัฒนาตำบลได้
ครับสวัสดีครับผมนายบุญรอดเกศเพชรนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหาดขามครับอบตหาดขามนั้นมีกำหนดวิสัยทัศน์ไว้ว่าตำบลเข้มแข็งเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ยึดหลักเศรษฐกิจพอเพียงประชาชนมีส่วนร่วมในการบริหารจัดการที่ดีครับในการพัฒนาตำบลหาดขามสู่มิติความมั่นคงอบตหาดขามได้ส่งเสริมให้ประชาชนปลูกผักทานเองสร้างถนนกินได้หมู่บ้านละหนึ่งเส้นทางแบ่งปันกันทำเกษตรปลอดสารพิษส่งเสริมการฝึกทักษะอาชีพเช่นผ้ามัดย้อมผึ้งชันโรงการทำยาดมขนมไทยแปรรูปอาหารและส่งเสริมประชาชนเป็นสมาชิกกองทุนออมวันละบาทไม่น้อยกว่าเจ็ดร้อยคนในการพัฒนาตำบลหาดขามสู่มิติความมั่งคั่งอบตหาดขามมีการจัดทำแผนพัฒนาตำบลห้าปีและทบทวนแผนพัฒนาทุกปีโดยใช้เวทีประชาคมของหมู่บ้านซึ่งมีการบรรจุกิจกรรมการกำจัดความยากจนไว้ทุกปี ที่ผ่านมาได้ร่วมสนับสนุนการแก้ไขปัญหาความยากจนไปแล้วจำนวน ยี่สิบสาม ครัวเรือนโดยไม่กลับมาตกเกณฑ์ความยากจนซ้ำด้วยการซ่อมบ้าน มอบถุงยังชีพและฝึกทักษะอาชีพต่อไปในด้านการพัฒนาตำบลหาดขามสู่มิติความยั่งยืนอบตหาดขามมีการส่งเสริมให้ประชาชนน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสนับสนุนการเรียนรู้ของประชาชนในศูนย์เรียนรู้มีกิจกรรมปลูกต้นไม้คัดแยกขยะ ทำถังขยะเปียก
ตำบลหาดขามได้ประกาศวาระตำบลเข้มแข็งประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยเจ็ดภาคีเครือข่ายการพัฒนาตำบลเข้มแข็ง และได้ร่วมกันลงนามความร่วมมือในการขับเคลื่อนตำบลหาดขามไปสู่แห่งความมั่นคง มั่งคั่งและยั่งยืนตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ครับตำบลหาดขามมีจำนวน สิบเอ็ด หมู่บ้าน มีผมนายอเนกสุขสอนเป็นกำนันตำบลหาดขาม มีผู้อาศัยตามประชากรจปทปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จำนวน สองพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบหก ครัวเรือน โดยจากการกำหนดแผนขับเคลื่อนตำบลหาดขามเข้มแข็ง โดยเจ็ดภาคีเครือข่ายตำบลหาดขามได้รับการพัฒนาเป็นตำบลเข้มแข็ง มีผลการขับเคลื่อนดังนี้ ด้านการสร้างความมั่นคง การสร้างความมั่นคงทางอาหาร ส่งเสริมให้ประชาชนที่อยู่อาศัยจริงในตำบลหาดขามจำนวน สองพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบหก ครัวเรือน คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อย ของครัวเรือนทั้งหมดในตำบลหาดขาม ตระหนักถึงความสำคัญของการสร้างความมั่นคงทางอาหาร กิจกรรมเด่นคือถนนกินได้ต้นแบบ อยู่ที่บ้านยางชุมหมู่ที่ ห้า ใช้พื้นที่สองข้างทางสาธารณะ เป็นแหล่งปลูกผักกินได้ ให้ประชาชนสามารถเข้าถึงอาหารสดสะอาดได้ง่ายขึ้น โดยปัจจุบันมีถนนกินได้ไม่น้อยกว่า สิบเอ็ด เส้นทาง สร้างอาหารให้ครัวเรือนไม่น้อยกว่า สองพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบหก ครัวเรือน คิดเป็นร้อยละร้อยของครัวเรือนตำบลหาดขามที่อยู่อาศัยจริง ลดลดรายจ่ายให้ครัวเรือนได้ เฉลี่ยครัวเรือนละ หกร้อย ต่อเดือน กิจกรรมสำคัญคือโครงการปลูกผักปลูกรักกับพชส่งเสริมให้ครัวเรือนปลูกผักสวนครัวในบริเวณบ้าน เน้นการปลูกพืชผักปลอดสารพิษ เพื่อบริโภคภายในครัวเรือน และมีการขยายผลสู่ชุมชน ให้มีการแลกเปลี่ยนและแบ่งปันผลผลิตซึ่งกันและกัน ช่วยลดรายจ่ายในครัวเรือน สามารถสร้างศูนย์แบ่งปันต้นกล้าและเมล็ดพันธุ์ผักได้จำนวน สองศูนย์ อยู่ที่บ้านยางชุมหมู่ที่ ห้า และบ้านเขาตกน้ำหมู่ที่ สิบเอ็ด ครัวเรือนผลิตอาหารเพื่อแบ่งปันให้กับคนในตำบลหาดขามไม่น้อยกว่า สองพันห้าร้อย ครัวเรือน หรือไม่น้อยกว่าร้อยละ เก้าสิบ ของครัวเรือนที่อยู่อาศัยจริง เสริมการขยายผลการปลูกผัก หลากหลายพื้นที่เช่นบ้านวัดและโรงเรียนทำให้เกิดการเรียนรู้และมีส่วนร่วมของคนในทุกช่วงวัยตั้งแต่เด็กจนถึงผู้สูงอายุ เพื่อเสริมสร้างความหลากหลาย ทางอาหารโดยใช้ร่วมความร่วมมือตามหลักบวรบ้านวัดโรงเรียน สามารถปลูกผักในวัดได้จำนวน สาม วัด เป็นต้นแบบหนึ่งวัดคือวัด ไร่บน ปลูกผักในโรงเรียนจำนวน หก โรงเรียน นอกจากนี้ยังได้ส่งเสริมให้ประชาชนทุกครัวเรือนเลี้ยงสัตว์ไว้บริโภค เช่นไก่เป็ดและปลา ซึ่งเป็นการเพิ่มทางเลือกของอาหารโปรตีนในครัวเรือน ส่งผลให้ชาวบ้านมีแหล่งอาหารที่เพียงพอ ลดลดการพึ่งพาการซื้ออาหารจากภายนอก และสามารถแบ่งปันให้กับเพื่อนบ้าน หรือผู้ที่ขาดแคลนในชุมชนอีกด้วย ซึ่งจากวิกฤตการการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ที่ผ่านมาทำให้ผู้นำตระหนักถึงความสำคัญ ข้อนี้มากตำบลหาดขามในตอนนั้นไม่เดือดร้อนเลย สามารถปิดตำบลและดูแลกันเองโดยไม่ต้องรองบประมาณทางราชการ ปิดบ้าน เก้าสิบ วันโดยไม่ต้องเดือดร้อน จะปิด หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน คนตำบลหาดขามก็ยังสามารถใช้ชีวิตอยู่ได้ การสร้างความมั่นคงในชีวิต ส่งเสริมการเข้าถึงแหล่งทุน ส่งเสริมการออม มีแหล่งเงินทุนมากกว่าสามประเภท กองทุนหมู่บ้าน สิบเอ็ด กองทุน กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตจำนวน สาม กลุ่ม กขคจ สองแห่ง กองทุนประชารัฐ สิบเอ็ด แห่ง ออมวันละบาทตำบล หนึ่งแห่ง กองทุนชาปนกิจหมู่บ้าน สิบเอ็ด กองทุน ครัวเรือนจำนวน สองพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบหก ครัวเรือนคิดเป็นร้อยละร้อยเป็นสมาชิกกองทุนและมีการออมไม่น้อยกว่าครัวเรือนละหนึ่งประเภท ซึ่งดูจากผลการจัดเก็บข้อมูลจปทไม่มีครัวเรือนตกเกณฑ์เรื่องการออม แก้ไขปัญหาความมั่นคงด้านที่อยู่อาศัย มีกิจกรรมการช่วยเหลือครัวเรือนยากจน โดยชุดปฏิบัติการตำบลหาดขาม ร่วมกับหน่วยงานราชการช่วยเหลือครัวเรือนยากจนซ่อมแซมบ้านจำนวน เก้า ครัวเรือน และยังมีกิจกรรมมอบถุงยังชีพ ฝึกทักษะอาชีพ สนับสนุนวัสดุประกอบอาชีพ และส่งต่อให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยเหลือทุกครัวเรือนได้รับความช่วยเหลือผ่านเกณฑ์ความยากจน และไม่กลับมาตกเกณฑ์ซ้ำ มีศูนย์ช่วยเหลือผู้ประสบภัยตำบลหนึ่งแห่งอยู่ที่บ้านยางชุมเหนือ หมู่ที่หก โดยกองทุนแม่ของแผ่นดิน บ้านยางชุมเหนือมีผู้ใหญ่บ้านเป็นแกนนำหลักในการดำเนินงาน ในปีที่ผ่านมาสามารถช่วยเหลือผู้ประสบอุบัติเหตุให้ปลอดภัย มีชุดเฝ้าระวังภัยจากช้างป่าที่คอยลาดตระเวน ตรวจสอบการบุกรุกของช้างป่า และ ขับไล่กลับไปยังถิ่นที่อยู่อาศัย มีการซ้อมทำแผนการรับมือไฟป่า การหนีไฟ และการเกิดอุบัติเหตุ ที่มีผู้บาดเจ็บจำนวนมาก มีกิจกรรมสร้างความรักความสามัคคี ส่งเสริมและจัดกิจกรรมให้ประชาชนได้ทำกิจกรรม ร่วมกันไม่น้อยกว่า แปด กิจกรรม กิจกรรมจิตอาสาไม่น้อยกว่า ห้า ครั้งต่อปี ช่วยเหลือสาธารณประโยชน์ในวัดโรงเรียนไม่น้อยกว่า หก ครั้งต่อปี รวมทั้งสิ้นไม่น้อยกว่า สิบเก้า ครั้งต่อปี แต่ละครั้งมีประชาชนมาร่วมกิจกรรมในระดับตำบลไม่น้อยกว่า ห้าร้อย ครัวเรือน ในระดับหมู่บ้านไม่น้อยกว่า หนึ่งร้อย ครัวเรือน ซึ่งครัวเรือนไม่น้อยกว่า สองพันห้าร้อย ครัวเรือน หรือไม่น้อยกว่าร้อยละ เก้าสิบ มาร่วมกิจกรรมอย่างน้อยหนึ่งกิจกรรม มีการส่งเสริมกิจกรรมให้ประชาชนออกแรงช่วยเหลือกัน ในการ เอามื้อสามัคคี ในศูนย์การเรียนรู้พัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักทฤษฎีใหม่โคกหนองนาซึ่งมีอยู่จำนวน เก้า แห่ง โดยกำหนดให้มีการเอามื้อสามัคคี อย่างเป็นทางการอย่างน้อยปีละหนึ่งครั้ง และไม่เป็นทางการเดือนละหนึ่งครั้ง ส่งเสริมการยึดหลักประชาธิปไตย มีกิจกรรมที่ใช้เวทีประชาคมเป็นเวทีที่กำหนดกิจกรรม เปิดโอกาสให้ประชาชนได้แสดงความคิดเห็น และทุกคนตำบลมีสิทธิเท่าเทียมกัน จะได้สิ่งที่พึงได้อย่างละเท่าๆกัน มีการประชุมประจำเดือนไม่น้อยกว่า สิบสอง ครั้งต่อปี มีการส่งเสริมให้ไปเลือกตั้งทุกระดับ ประชาชนไม่น้อยกว่าร้อยละเก้าสิบห้าที่อยู่อาศัยจริงในพื้นที่ออกไปใช้สิทธิเลือกตั้ง การลดอบายมุขปลอดยาเสพติดตำบลหาดขามมีการจัดกิจกรรมป้องกันแก้ไขให้โอกาสและสร้างต้นแบบในการลดอบายมุขและแก้ไขปัญหายาเสพติด ได้แก่การจัดกีฬาต้านยาเสพติด การส่งเสริมการทำกิจกรรมสาธารณะร่วมกันของคนในครัวเรือน การตั้งด่านตรวจและมีการออกตรวจรีเอ็กซเรย์กลุ่มเป้าหมาย ครบทุกหมู่บ้านได้ผู้เสพจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบ คน เข้าสู่กระบวนการบำบัดทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบ คน เป็นการให้โอกาสคนเสพเพื่อเลิกเสพและกลับมาใช้ชีวิตปกติได้ในสังคม การบริหารจัดการชุมชนมีกรรมการหมู่บ้านและกรรมการกลางเป็นกลไกขับเคลื่อนการการบริหารจัดการชุมชน มีการกระจายอำนาจไปสู่ประชาชน ด้วยการนำผู้แทนภาคประชาชนมาเป็นกรรมการหมู่บ้าน ให้ความสำคัญกับการจัดทำแผนที่มาจากการวิเคราะห์สภาพการพัฒนาตำบลที่ได้จาก ซี ไอ เอ ที่ใช้ข้อมูลจวท กชชสองค และข้อมูลอื่นๆมาเป็นข้อมูลในการวิเคราะห์และจัดทำแผนระดับตำบลเพื่อแก้ไขปัญหาด้านที่ได้จากการวิเคราะห์ได้อย่างถูกต้องทุกหมู่บ้านมีแผนชุมชนรวม สิบเอ็ด หมู่บ้าน แผนตำบลจำนวน หนึ่งแผน ทุกแผนมีการจัดทำเป็นลายลักษณ์อักษร มีการประชาสัมพันธ์กิจกรรมของตำบล เพื่อสร้างการรับรู้ไม่น้อยกว่าเดือนละ หนึ่งครั้ง ครั้งละไม่น้อยกว่า สาม ช่องทาง ไลน์ เฟซบุ๊ก ติ๊กต็อก มีการถอดองค์ความรู้และจัดทำเป็นลายลักษณ์อักษร มีการจัดตั้งศูนย์ฝึกอาชีพระดับตำบล เพื่อถ่ายทอดองค์ความรู้ให้แก่ประชาชน การสร้างความมั่งคั่ง การสร้างโอกาสลดความเหลื่อมล้ำด้วยกิจกรรม ขจัดความยากจน และพัฒนาคนทุกช่วงวัย แก้ไขปัญหาแบบพุ่งเป้าจากข้อมูล ที พี แมป โดยชุดปฏิบัติการตำบลและทีมพี่เลี้ยงลงพื้นที่ช่วยเหลือครัวเรือนเป้าหมายติดตามความเป็นอยู่อาทิตย์ละหนึ่งครั้งที่ผ่านมาตำบลมีเป้าหมายจำนวน สี่ ครัวเรือน ครัวเรือนตกหล่นจำนวน ห้า ครัวเรือน ซึ่งได้รับการช่วยเหลือและพัฒนาทักษะอาชีพให้พ้นจากความยากจนอย่างยั่งยืนเรียบร้อยแล้ว ด้านแหล่งทุนมีการบริหารแหล่งทุนตามหลักธรรมาภิบาล มีแหล่งทุนมากกว่า สาม ประเภท กองทุนหมู่บ้าน สิบเอ็ด กองทุน กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตจำนวน สาม กลุ่ม กข คจ สอง แห่ง กองทุนประชารัฐ สิบเอ็ด แห่ง ออมวันละบาท ระดับตำบล หนึ่ง แห่ง กองทุนฌาปนกิจหมู่บ้าน สิบเอ็ด กองทุน ครัวเรือนจำนวน สองพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบหก ครัวเรือน คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อย เป็นสมาชิกกองทุนและมีการออมเงินไม่น้อยกว่า ครัวเรือนละ หนึ่ง ประเภท ทุกกองทุนคิดเป็นร้อยละร้อยของกองทุนชุมชนทั้งหมด มีการบริหารงานตามหลักธรรมาภิบาล มีการพัฒนาทักษะอาชีพประชาชน จัดตั้งเป็นกลุ่มอาชีพ และต่อยอดสู่ผู้ประกอบการโอท็อป วิสาหกิจชุมชน และอื่นๆไม่น้อยกว่า สิบห้า กลุ่ม โดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีการส่งเสริมการจัดตั้งกลุ่มอาชีพ ไม่น้อยกว่า สาม กลุ่มอาชีพ ได้แก่กลุ่มไม้ฝาดดอกหญ้า กลุ่มผ้าบาติก และกลุ่มป่าส้ม ซึ่งทั้งสามผลิตภัณฑ์มียอดจำหน่ายจนผลิตไม่ทันต่อความต้องการ เฉลี่ยไม่น้อยกว่าเดือนละ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท การส่งเสริมช่องทางการตลาด ตลาดนัดคนไทยยิ้มได้จำนวนหนึ่งแห่ง อยู่ที่บ้านรวมไทยหมู่ที่เจ็ด ตลาดออนไลน์ขายทางไลน์ ทางเฟซบุ๊ก และแพลตฟอร์มต่างๆ และการออกบูธในงานของส่วนราชการต่างๆ มีการส่งเสริมการขายไม่น้อยกว่า หก ครั้งต่อปี ด้านความยั่งยืน ส่งเสริมให้ประชาชนน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ประชาชนร้อยละร้อยของตำบลหาดขาม มีการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ไปใช้ในการดำเนินชีวิต มีครัวเรือนตกเกณฑ์จปฐปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จำนวน หนึ่ง ครัวเรือน เรื่องที่อยู่อาศัยเนื่องจากอาศัยอยู่ในที่ดินของชลประทาน และได้เข้าสู่แผนในการให้ความช่วยเหลือเรียบร้อยแล้ว การรักษาทรัพยากรธรรมชาติ สิ่งแวดล้อม ตำบลหาดขาม เป็นแหล่งต้นน้ำ มีแหล่งน้ำขนาดใหญ่คือ อ่างเก็บน้ำยางชุม อ่างเก็บน้ำวังเต็น ซึ่งทำให้ประชาชนตำบลหาดขาม มีน้ำใช้อุปโภค และการทำเกษตรเพียงพอตลอดทั้งปี มีการส่งเสริมการทำเกษตรปลอดสารพิษ เพื่ออนุรักษ์ดินและน้ำ มีการจัดทำแผนการปลูกป่าทุกปี ปีละหนึ่งครั้ง ในปีที่ผ่านมา มีการปลูกต้นไม้แล้วไม่น้อยกว่าสองครั้ง มีการปล่อยสัตว์น้ำลงแหล่งน้ำไม่น้อยกว่าสองครั้ง การส่งเสริมการเรียนรู้ มีศูนย์เรียนรู้โคกหนองนาโมเดลจำนวน สิบสาม แปลง มีศูนย์ฝึกอาชีพ มีฐานการเรียนรู้ไม่น้อยกว่า สามสิบ ฐานการเรียนรู้ ประชาชนไม่น้อยกว่าร้อยละ เก้าสิบห้า ได้รับประโยชน์จากการจากฐานเรียนรู้ และร้อยละ แปดสิบ นำความรู้ที่ได้ไปใช้ประโยชน์ ประชาชนร้อยละ แปดสิบ ของครัวเรือนทั้งหมด มีทักษะอาชีพมากกว่าหนึ่งอาชีพ และมีการถอดองค์ความรู้เกี่ยวกับเรื่องต่างๆ เป็นลายลักษณ์อักษร เผยแพร่ทางช่องทางออนไลน์ เฟซบุ๊ก ไลน์ เว็บไซต์ YouTube แพลตฟอร์ม คลิกชุมชน มีการสร้างเครือข่ายมีเครือข่ายระดับตำบลได้แก่ เครือข่ายโคกหนองนาตำบลหาดขาม คณะกรรมการจำนวน สิบห้า คน เครือข่ายศูนย์ประสานงาน องค์การชุมชนตำบลหาดขามจำนวน ยี่สิบเอ็ด คน เครือข่ายผู้ใช้น้ำหนึ่งเครือข่าย เครือข่ายท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ เครือข่ายอนุรักษ์ช้างป่า เครือข่ายกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองตำบลหาดขาม ปัจจัยความสำเร็จของการขับเคลื่อนตำบลเข้มแข็งของตำบลหาดขาม คือการขับเคลื่อนโดยเจ็ดภาคีเครือข่าย วางแผนการทำงานแบบบูรณาการในระดับตำบล ในเรื่องของงานงบระบบคน ภายใต้หลักการพัฒนาร่วมกับหลักบวรบ้านวัดโรงเรียน เป็นหลักการพัฒนาที่ส่งเสริมการมีส่วนร่วมของคนในชุมชนโดยใช้โรงเรียนและวัดเป็นศูนย์กลางการพัฒนาโดยมีหลักการพัฒนาดังนี้ งาน คือการวางแผนการดำเนินการส่งเสริมให้มีกิจกรรมที่ต้องดำเนินการอย่างครอบคลุมครบถ้วนทั้งด้านการส่งเสริมความมั่นคง มั่งคั่งและยั่งยืน งบคือ การจัดหางบประมาณและการแสวงหา แหล่งงบประมาณ ที่จะมาดำเนินกิจกรรม ทั้งประเภททำเอง ทำร่วม และทำให้ ซึ่งกิจกรรมทั้งหมดจะถูกบรรจุอยู่ในแผนพัฒนาตำบลหาดขาม ระบบคือการสร้างเครือข่ายที่ทำงานอย่างเชื่อมโยงตามบริบทและอำนาจหน้าที่ของเครือข่ายเจ็ดภาคี โดยนำระบบสื่อสารที่ทันสมัยมาใช้ ร่วมกับการสื่อสารแบบดั้งเดิม คนคือการสร้างผู้นำการเปลี่ยนแปลงต้นแบบขยายไปสู่ผู้นำการเปลี่ยนแปลงในพื้นที่ให้กระจายครอบคลุมทุกหมู่บ้านในพื้นที่ตำบล เพื่อเป็นฟันเฟืองในการขับเคลื่อนการพัฒนาสู่ตำบลเข้มแข็งได้อย่างราบรื่น เป็นไปในทิศทางเดียวกันทั้งตำบล สิ่งที่ภาคภูมิใจในการขับเคลื่อนตำบลสู่ตำบลเข้มแข็ง คือการได้เห็นคนในตำบลหาดขามได้รับโอกาสที่ดี ประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดี พ้นจากความยากจน อย่างยั่งยืน มีความมั่นคง มั่งมั่งคั่งและยั่งยืน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง จากการวัด ความสุขมวลรวมที่อยู่ในระดับ เก้า คะแนน และมีครัวเรือนตกเกณฑ์จปทด้านที่อยู่อาศัยเพียง หนึ่ง ครัวเรือน ซึ่งได้รับการช่วยเหลือเบื้องต้นไปเรียบร้อยแล้ว โดยไม่รองบประมาณราชการ ท้ายสุดนี้ในฐานะตัวแทนของภาคีเครือข่ายการพัฒนาตำบลเข้มแข็ง อยากบอกว่าไม่มีอะไรที่ตำบลหาดขามทำไม่ได้ แก้ไขไม่ได้ และรักษาไว้ไม่ได้ เพราะเรามีพลังของความร่วมมือที่ยิ่งใหญ่เจ็ดภาคีเครือข่าย ที่พร้อมจะพัฒนาพื้นที่ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ไปด้วยกันสวัสดีครับ